ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599t อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระหล่อรูปเหมือนลอยองค์ หลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ จังหวัดระยอง รุ่นไตรมาส จัดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2518 ผู้สร้างพระชุดนี้คือ คณะศิษย์หลวงปู่ทิมอิสริโก จำนวนการจัดสร้างเนื้อนวโลหะ 1,895 องค์ ลักษณะเป็นรูปหล่อรูปเหมือนลอยองค์หลวงปู่ทิม ด้านหน้าที่ฐานมีคำว่าหลวงปู่ทิม ด้านหลังมีโค้ดตัวทอตอกไว้ที่ฐาน ปัจจุบันเป็นที่นิยมในวงการพระเครื่อง สนนราคาหลักหมื่นถึงหลักแสนบาท หลวงปู่ทิมอิสริโก หรือพระครูภาวนาภิรัตน์ ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ เป็นยอดพระคณาจารย์ที่มีพลังจิตแก่กล้ารูปหนึ่งของภาคตะวันออก ท่านเป็นคนถือสันโดษ ถือสมถะ ไม่ยึดติดทรัพย์สินใดๆ ท่านฉันอาหารเพียงวันละมื้อและไม่ฉันเนื้อสัตว์ ท่านสามารถตัดกิเลสออกไปทั้งปวง พระครูภาวนาภิรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามว่าหลวงปู่ทิม อิสริโก ท่านเกิดเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2422 ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งราชวงศ์จักรี ที่บ้านหัวทุ่งตะบุตร ตำบลละหาร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ท่านเป็นหลานของหลวงปู่สังเท่า วัดเก๋งจีน ท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2449 มีพระครูขาววัดทับมาเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เกตเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์สิงห์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ณ พัทธสีมา วัดละหารไร่ ได้รับฉายาว่า อิสริโก เมื่อบวชแล้วก็ได้ศึกษาวิทยาคมจากตำราของหลวงปู่สังเฒ่า ศึกษาเพิ่มเติมทั้งจากฆราวาสและบรรพชิต ท่านได้ออกธุดงค์ไปในหลายจังหวัด ต่อมาท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็น พระครูภาวนาภิรักษ์ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2507 หลวงปู่ทิมท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2518 รวมสิริอายุได้ 96 ปี นับพรรษาได้ 69 พรรษา
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่